Exercise ถัดมานะครับเป็น Exercise 7-5 นะครับ ข้อ 6 โจทย์นะครับให้เราทำการสร้างภาพ Isometric นะครับ สำหรับในข้อนี้นะครับก็จะมีส่วนโค้งเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็มีรูเจาะ นะครับ สิ่งสำคัญก็คือเราจะวาดวงกลมนะครับวาดส่วนโค้งเนี่ยได้อย่างไรเนาะอย่างกับที่บอกไปเบื้องต้นนะครับว่าการเขียนภาพ Isometric นะครับวงกลมหรือส่วนโค้งเนี่ยนะครับ เวลาเราเขียนเนี่ยเราจะเขียนในลักษณะแบบ เราจะเห็นเป็นลักษณะของรูปวงรีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยนะ ความกว้างนะครับ เราจะต้องสร้างกล่อง Isometric ขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับ วิธีการทำครั้งแรกเลยเนาะสร้างกล่อง Isometric ขึ้นมาก่อนนะครับ เราจะสร้างกล่องได้นะครับ เราต้องรู้มิติความกว้างเนาะ ในที่นี้เท่ากับ 40 นะครับ ความสูงนะครับ สูงก็คือ 15 นะครับ คือความสูงตรงนี้เนาะ บวกกับอะไรครับ รัศมีก็คือ 15 อีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นความสูงสุดของชิ้นงานนะครับ ทั้งหมดเนาะก็คือ 30 นะครับ 30 นะครับ คือความสูงทั้งหมด ซึ่งก็คือเท่ากับเท่าไหร่ครับ 6 ช่องนั่นเองนะครับ อันนี้ 7อันนี้ 8 ช่องเนาะนะครับ ถัดมาคือความลึกของชิ้นงานนะครับ ความลึกของชิ้นงานเนี่ยเท่ากับ 15 หรือก็คือ 3 ช่องนะครับ พอเราได้มิติครบแล้วนะครับ เราก็มาสร้างกล่อง Isometric เนาะ สมมุติว่าตรงนี้เราจะเริ่มที่จุด O บ้างนะครับ ถ้าเราจะเริ่มที่จุด O เนาะ ตรงนี้ต้องเป็นจุด O นะครับ จุดนี้ สร้างกล่อง Isometric ขึ้นมานะครับ ให้จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ จุด O ก็คือเป็นจุด origin นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นนั่นเอง ความสูงของชิ้นงานคือ 6 ช่องนะครับ 2 4 6 นะครับ ความกว้างของชิ้นงานนะครับ ก็คือ 8 ช่องนะ 2 4 6 8 นะครับ ให้เราเขียนเส้น guideline บางๆนะครับ สร้างกล่อง Isometric ขึ้นมาเนาะ ถัดมาก็คือความลึกนะครับ ความลึกของชิ้นงานนะครับก็คือ 15 นะครับ หรือว่า 3 ช่องนั่นเอง นะครับ ก็จะได้กล่องประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับ ที่เราจะวาดภาพ 3 มิตินะครับ เราต้องหามิติ กว้าง สูงนะครับ แล้วก็ลึกให้ได้ก่อนเนาะ จากนั้นนะครับก็สร้างกล่อง Isometric ขึ้นมานะครับ เมื่อเราสร้างกล่อง Isometric เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือก็ลงรายละเอียดของชิ้นงานนะครับ โดยพิจารณาเนาะ ด้านหน้านะครับ หรือว่าด้าน front เนี่ยนะครับ มีรายละเอียดนะครับที่ เยอะที่สุดแล้วนะครับ เราควรจะเริ่มจากวิวด้าน front นะครับ ก็คือด้านหน้าตรงบริเวณนี้เนาะ ขอเริ่มจากฐานก่อนเลยแล้วกันนะครับ ขึ้นมาเท่ากับ10เนาะ mark จุดเอาไว้นะครับ แล้วก็เข้ามานะครับ เข้ามาจากขอบเข้ามาก็คือเท่าไหร่ครับ อันนี้ 15เนาะ แสดงว่าระยะตรงนี้คือเท่าไหร่ครับ 30 นะ 30 ก็จะเหลืออยู่ อีกฝั่งละ 5 นะครับ แสดงว่าฝั่งนี้ก็คือ 5 นะครับ ฝั่งนี้ก็คือ 5 เช่นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ตรงนี้นะครับเข้ามาก็คือ 1 ช่อง มันสมมาตรกันครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะ สูงขึ้นมา 2 ช่องนะครับ เข้ามา 1 ช่องนะครับ เราก็จะได้เส้น guideline ออกมาประมาณนี้เนาะ ถัดมานะครับ สูงขึ้นมาอีกเท่าไหร่ครับ 1 ช่องใช่ไหมครับ จากฐานขึ้นมาคือ 15 เนาะ ก็คือจากฐานขึ้นมา 3 ช่อง นะครับ เราจะได้ประมาณนี้แล้ว ถัดมานะครับจะเป็นการเขียนส่วนโค้งแล้วนะครับ ซึ่งการเขียนส่วนโค้งเนี่ยเราต้องหาจุดศูนย์กลางให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งจุดศูนย์กลางในที่นี้คือห่างจากขอบมาเท่ากับ 20 นะครับ ก็คือ 4 ช่องนั่นเอง นะครับ แล้วก็สูงขึ้นมาเท่ากับ 15 เนาะ ก็คือ 3 ช่อง เพราะฉะนั้นจุดนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ การที่เราจะเขียนส่วนโค้งได้นะครับ เราก็ต้องทำการสร้าง สี่เหลี่ยมด้านขนานขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับ โดยเราจุดที่จุดศูนย์กลางเนาะ ขึ้นมานะครับ เป็นรัศมีเท่ากับ 15 ก็คือ 3 ช่องนะครับ เรา mark จุดเอาไว้ ลงมานะครับ 3 ช่องเนาะ 1 2 3 mark จุดเอาไว้นะครับ มาทางด้านซ้ายนะครับ 1 2 3 mark จุด ขวา 3 จุดนะครับ 3 ช่องนะครับ mark จุด ถัดมาสร้างเป็นกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ เพื่อที่เราจะวาดส่วนโค้งได้นะครับ ถึงแม้จะเป็น แค่ครึ่งเดียวก็แล้วแต่นะครับ เราก็ต้องสร้าง กรอบสี่เหลี่ยมด้านขนานขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นหาจุดที่เป็นมุมป้านใช่ไหมครับ ในที่นี้คือจุด ตั้งชื่อว่าเป็น C1 แล้วกันเนาะ นะครับ จุด A แล้วกันนะครับ จุด A อันนี้ก็จะเป็นจุด B เนาะ มุมป้านเห็นไหมครับ คือจุด A กับจุด B นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือจากมุมป้านนะครับ ก็คือจุด A เนี่ยนะครับ ลากมายังจุดแบ่งกึ่งกลางเนาะ จุดแบ่งกึ่งกลางของด้านนะครับ หรือว่า ถ้าเราตีกรอบใช่ไหมครับ ถ้าเราตีเนี่ยเส้นแนวแกนใช่ไหมครับ ก็คือเป็นเส้นแบ่งกึ่งกลางตรงนี้เนาะ จากมุมป้านนะครับ ลากมายังจุด แบ่งกึ่งกลางของด้านนะครับ มุมป้านนะครับ ลากมายังจุดแบ่งกึ่งกลางนะครับ ถัดมาจุด B ก็เป็นมุมป้านเหมือนกันนะครับ ก็ลากมายังจุดแบ่งกึ่งกลาง นะครับ หรือว่าจุดที่เส้นผ่านศูนย์กลางตรงนี้นะครับ จุดที่เป็นแนวเส้นผ่านศูนย์กลางก็ได้ครับ อันนี้เช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหม มุมป้านนะครับ ลากมายังจุดแบ่งกึ่งกลาง ขั้นตอนถัดมานะครับ เราก็ใช้นะครับ มุมป้านเนี่ยแหละครับ ก็จะเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ของส่วนโค้งนะครับ ที่มีรัศมี เท่ากับระยะจากมุมป้านนะครับ มายังจุดแบ่งกึ่งกลางตรงนี้ โดยขอบเขตของส่วนโค้งที่เราจะวาดนะครับ ก็คือจะอยู่ในขอบเขตของรูปตัว V พอดีเลย นะครับ อย่าให้มันเกินออกมาเนาะ เราก็จะได้ส่วนโค้งแล้วนะครับ ส่วนนี้เนาะ เนื่องจากว่ามันเป็นแค่ครึ่งวงกลมใช่ไหมครับ เราก็จะใช้แค่จุดนี้เนาะ จุด A นะครับ แล้วก็จุดนี้ นะครับ โดยจุดนี้นะครับจะเป็นจุดตัดนะครับของเส้นแบ่งกึ่งกลางนะครับ มายัง มุมป้านใช่ไหมครับ ที่จุด A แล้วก็เส้นแบ่งกึ่งกลางนะครับ มายังจุด B นะครับ ที่เป็นมุมป้านเนาะ เกิดจุดตัดนะครับ ซึ่งจุดนี้แหละครับจะเป็นจุดศูนย์กลางของส่วนโค้งที่เหลือนั่นเอง ซึ่งระยะรัศมีนะครับ ดูดีๆนะครับ ระยะรัศมีก็จะเป็นเท่ากับระยะจากจุดตัดใช่ไหมครับ มายัง ขอบของชิ้นงานนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้วงเวียนนะครับถ่ายระยะเนาะเท่ากับรัศมีแล้วก็วาดส่วนโค้งนะครับ ซึ่งสังเกตไหมครับว่าขอบเขตของส่วนโค้งเนี่ยก็คือขอบเขตที่อยู่ภายในรูปตัว V นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการเขียนส่วนโค้งนะครับ ลงบนภาพ Isometric นะครับ ถัดมานะครับพี่จะถ่ายระยะเป็นความลึกเนาะยังไม่คำนึงถึงรูเจาะ นะครับ ถ่ายระยะไปเป็นความลึกก่อนนะครับ แน่นอนนะครับ ในข้อนี้นะครับ มันลึกเท่ากับ15เนาะ ลึกเท่ากับ15นะครับ เราก็ต้องถ่ายระยะความลึกเข้าไปเท่ากับ15นะครับ ถ้าเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ เราสามารถถ่ายได้อยู่แล้วถูกไหม ก็คือลึกเข้าไปนะครับ ตามจุดนะครับ เข้าไปเท่ากับ15ก็คือ3ช่อง ฝั่งนี้นะครับ จุดนี้ก็3ช่องเหมือนกัน แต่ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้เป็นรอยต่อของเส้นตรงและส่วนโค้งนะครับ ซึ่งเราจะไม่เห็นเป็นเส้นนะครับ อันนี้สำคัญนะ เส้นตรงกับส่วนโค้งนะครับ มันสัมผัสกันพอดีจะไม่เกิดเป็นเส้นนะครับ เนาะ จะไม่เกิดเป็นเส้นนะครับ ส่วนนี้เนาะ จะไม่มีเส้นตรงนี้นะครับ แล้วเราจะวาดส่วนโค้งนี้ได้อย่างไรนะครับ วิธีการก็คือ นะครับ วิธีลัดเลยนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะใช้จุดสำคัญในการถ่ายระยะได้นะครับ อย่างเช่นเรารู้แล้วว่าจุด A เนี่ยนะครับ เป็นจุดศูนย์กลางของส่วนโค้งตรงนี้ใช่ไหมครับ ถัดมานะครับ จุดนี้ให้เป็นจุด C แล้วกันนะครับ จุด C เนี่ยนะครับ ก็เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ของส่วนโค้งตรงนี้ ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราถ่ายแค่ระยะจุด A กับจุด C ใช่ไหมครับ ตามความลึกเท่ากับ3ช่องเนี่ย แล้วเราก็สามารถที่จะได้ส่วนโค้งออกมาแล้วนะครับ ส่วนนี้ ลองดูนะครับ ถ่ายความลึกนะครับ จุด A 1 2 3 นะครับ จุดนี้จะเป็นจุด A พามแล้วนะครับ จุด C เหมือนกันนะครับ C นะครับ 1 2 3 นะครับ จุดนี้เป็นจุด C พามเนาะ ถ่ายตามแกนความลึกนะครับ ถัดมานะครับ เราก็ถ่ายระยะส่วนโค้งด้วยนะครับ ส่วนโค้งมีรัศมีเท่ากับเท่านี้เนาะ เท่ากับเส้นนี้นะครับ เราก็ถ่ายระยะนะครับ มายังจุด A นะครับ จุด A เนี่ย ถ่ายระยะมาเป็นจุด A พามเนาะ ตามความลึกเท่ากับ3ช่องนะครับ จากนั้นเราก็ได้ส่วนโค้งออกมาแล้วนะครับ ส่วนนี้ เนาะ ซึ่งขอบเขตของมันนะครับ ก็คือตามแนวของรูปตัว V ก็คือตามแนวเส้นนี้ใช่ไหมครับ กับแนวเส้นนี้เนาะ ถัดมานะครับ จุด C เนาะจุด C ถ่ายระยะรัศมีนะครับ หรือว่าส่วนโค้งของ C ไปด้วยนะครับ โดยที่มันแตกต่างกันที่ความลึกใช่ไหมครับ จาก C ก็จะมายังนะครับ C prime เนาะก็คือ 3 ช่องนะครับ จากนั้นเราก็วาดส่วนโค้งขึ้นมาครับ อันนี้เราก็จะได้ส่วนโค้งมาแล้วนะครับ แต่ทีนี้นะครับจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือนะครับ เวลาเราจะเห็นขอบนะครับของพวกลักษณะที่เป็นส่วนโค้งแบบนี้นะครับ หรือลักษณะที่เป็นทรงกระบอกเนี่ย สิ่งที่เราจะเห็นเราจะเรียกว่าเป็น เห็นเป็นสันหรือว่าขอบใช่ไหมครับ ที่เป็นลักษณะมันก็เป็นเส้น tangent line เนี่ย นะครับ สัมผัสกันระหว่างส่วนโค้ง2ส่วนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ต้องวาดเส้น tangent หรือว่าเส้นสัมผัสนะครับ ที่สัมผัสส่วนโค้งทั้ง2ส่วนนี้นะครับ นะครับ แบบนี้เนาะ เป็นเส้น tangent นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ เส้น tangent ตรงนี้นะครับ จะต้องทำมุม 30 องศากับแนวแกน x นะครับ หรือว่ามันก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับของ แกนของ Isometric นั่นเอง เห็นไหมครับ ต้องทำมุม 30 องศานะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ บางคนเนี่ย ไม่ได้ทำมุม30 องศานะครับ ก็จะผิดทันทีเลยนะ สำหรับข้อนี้นะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าไม่มีรูเจาะนะครับ เราก็เติม ขอบที่เหลือเนาะ ขอบที่เหลือนะครับ เราก็ลงชิ้นงานให้เข้มนะครับ ก็จะเสร็จใช่ไหมครับ แต่ว่านะครับ ข้อนี้ยังมีรูเจาะอีกใช่ไหมครับ มีรูเจาะอีก ซึ่งรูเจาะตรงนี้นะครับ มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเนาะ อันนี้คือสัญลักษณ์ diameter นะครับ หรือว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นรัศมีนะครับ ก็จะเป็นหารด้วย2นะครับ ก็คือ 7.5 หรือว่า 1.5 ช่องนั่นเองนะครับ เรารู้แล้วว่าจุด A เนี่ยคือจุดศูนย์กลางใช่ไหมครับ A prime ตรงนี้เนาะ นะครับ ถัดมานะครับ เราก็วัดระยะเลยนะครับ ตามรัศมีเลยนะ เพื่อที่จะสร้างสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ หรือว่ากรอบของ วงกลมขึ้นมานะครับ จากจุดศูนย์กลางใช่ไหมครับ ขึ้นมาเท่ากับ 1.5 ช่องนะครับ มาร์กจุดเอาไว้ ลงมานะครับ 1 แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ 1.5 ช่อง มาร์กจุดเอาไว้ มาทางซ้ายนะครับ 1.5 ช่อง มาร์กจุดเอาไว้ ทางขวานะครับ 1.5 นะครับ มาร์กจุด นะครับ จากนั้นเราก็สร้างกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ โดยด้าน front ตรงนี้นะครับ จะเป็นมิติของความกว้างกับความสูงเนาะ กรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตามความกว้างและความสูงเท่านั้น นะครับ ห้ามวาดกรอบผิดนะครับ เพราะตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ด้าน front อยู่นะ สร้างกรอบขึ้นมาครับ เขียนเป็นเส้น guideline บางๆก่อนก็ได้ครับ นะครับแนวแกนของเราเนี่ยนะครับไม้ฉากของเราเนี่ยก็จะทำมุมตามแนวแกนนะครับตามความกว้างเนาะมิติความกว้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะได้กรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วเดี๋ยวขอเขียนให้เข้มนิดนึงนะ จะได้เห็นชัดเจนนะครับ ประมาณนี้นะครับถัดมาหลักการทำนะครับหลักการการวาดเนี่ยเหมือนกันเลยก็คือหาจุดที่เป็นมุมป้านนะครับ มุมป้านก็จะมี2จุดใช่ไหมครับ อันนี้ให้เป็นจุด x แล้วกันเนาะจุด x นะครับอันนี้เป็นจุด y แล้วกันนะครับ จุด x กับจุด y ใช่ไหมครับ จากมุมป้านนะครับลากไปยัง จุดแบ่งกึ่งกลางใช่ไหมครับ มุมป้านนะครับลากไปยังจุดแบ่งกึ่งกลางเนาะ ถัดมาจุด y นะครับเป็นมุมป้านเหมือนกันนะครับก็ลากมายังจุดแบ่งกึ่งกลาง นะครับ เราก็จะได้ออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ มุมป้านเนี่ยนะครับที่จุด x ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดศูนย์กลางนะครับของส่วนโค้งนะครับที่มีระยะ เท่ากับจากมุมป้านมาถึงจุดแบ่งกึ่งกลางนะครับขอบเขตของส่วนโค้งเนี่ยก็จะเป็นขอบเขตที่เป็นรูปตัว V นั่นเอง นะครับ อยู่ภายในขอบเขตรูปตัว V เนาะ ฝั่งนี้เหมือนกันครับ แกน y เนาะจุด y เนาะก็จะเป็นจุดศูนย์กลางนะครับของส่วนโค้ง ตรงนี้นะครับ ขอบเขตเป็นรูปตัว V เนาะ ถัดมานะครับก็คือเป็นจุดตัดนะครับจุดตัดตรงนี้ นะครับเกิดขึ้น2จุดเนาะนะครับจุดตัดนะครับก็จะเป็นจุดศูนย์กลางนะครับเป็นจุดศูนย์กลางนะครับของส่วนโค้งที่เหลือนั่นเอง นะครับ ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับจุดตัดนะครับ ก็จะเป็นจุดศูนย์กลางของส่วนโค้งที่เหลือนะครับ นะครับก็ จะได้วงกลมออกมาแล้วนะครับประมาณนี้เห็นไหมครับวงกลมที่เราเห็นเนี่ยนะครับพออยู่ในแกนนะครับของภาพ3มิติแล้วเนี่ยแกน Isometric เนี่ยนะครับจะเห็นเป็นลักษณะของรูปวงรีนะครับ คำถามถัดมานะครับ ถามว่าอันนี้นะครับมันอาจจะมีส่วนที่เป็นขอบใช่ไหมครับที่อาจจะต้องมองเห็นหรือเปล่าใช่ไหมครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องถามกับตัวเองนะครับว่า มันมีขอบด้านหลังอยู่ด้วยถูกไหมครับแล้วขอบตรงนี้จะมองเห็นหรือไม่นะครับ เราก็ต้องมาเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ โดยหลักการการเช็คนะครับ ง่ายๆเลยก็คือเราสังเกตที่จุด y นะครับ จุด y เนี่ยจะเป็นจุดศูนย์กลางของส่วนโค้งตรงนี้นะ แสดงว่าถ้ามันจะเห็นขอบหรือไม่เห็นเนี่ยนะครับ เราเช็คแค่จุด y เพียงจุดเดียวก็พอแล้วนะครับ ก็คือให้เราถ่ายจุด y นะครับ ตามแกนความลึกก็คือ ถ่ายมาเท่ากับ 3 ช่องนะครับ 1 2 3 แสดงว่าจุดนี้จะเป็นจุด y นะครับ เป็น y prime เนาะ ถ้าเกิดว่ามันเห็นขอบส่วนโค้งใช่ไหมครับ การที่มันจะเห็นขอบได้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับความลึกใช่ไหมครับ ความลึกของชิ้นงาน ถ้าเกิดชิ้นงานลึกมากเนี่ย ก็จะไม่เห็น ถูกไหม ถ้าเกิดชิ้นงานมันแคบนะครับ ก็คือมันไม่ลึกเนี่ย มันจะเห็นใช่ไหมครับ เราก็ต้องเช็คเนาะ ให้จุด y เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ถ่ายระยะส่วนโค้งมานะครับ มายังจุด y prime ปรากฏว่าเป็นไงครับ ไม่ถึงใช่ไหมครับ แสดงว่าเรามองไม่เห็นเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าชิ้นงานนะครับ มันแคบเห็นไหมครับ ถ้าชิ้นงานมันไม่ลึกเนี่ย เราก็จะต้องเห็นส่วนโค้งด้วยถูกไหมครับ เป็นขอบของชิ้นงานเนาะนะครับ ที่เหลือนะครับ ลงเส้นให้เข้มเลยนะ ให้แตกต่างกันนะครับ ระหว่างเส้น guideline กับเส้นขอบชิ้นงานนะครับ ใครที่วงเวียนนะครับที่ไม่เข้มเนาะ ก็ต้องเขียนให้เข้มนะครับเนาะเขียนให้เข้มนะครับ ให้แตกต่างกันนะ พยายามเขียนให้เข้มที่สุดนะครับ เนาะ เส้น guideline ต่างๆนะครับ เราไม่ต้องลบนะ ไม่ต้องลบทิ้งนะครับ ให้แสดงเอาไว้นะครับ แต่เขียนน้ำหนักเส้นให้แตกต่างกันแค่นั้นนะครับ ถ้าเป็นเส้น guideline นะครับ น้ำหนักเส้นต้องบางนะ นะครับ ถ้าเป็นเส้น guideline นะครับ น้ำหนักเส้นต้องบาง สำหรับข้อนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวขอลบตรงนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะมองกันไม่ออกนะ เดี๋ยวหาว่ามีเส้นนะครับ จริงๆไม่มีนะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับชิ้นงานข้อนี้นะครับ exercise 7-5 นะครับ ข้อ 6